ตอนนี้เจ๊ก็อยู่ที่สาขา9นะครับ ทำอะไรครับ
เปลี่ยนจอครับ
อ๋อ เปลี่ยนจอ ตอนนี้ก็
ใช่
ทำความสะอาดแล้วก็ใส่แบต ใส่จอเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่จอเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมติดฟิล์มให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ก็ช่างมิวนะคะ พี่มิวค่ะ อยู่สาขา9ค่ะ ตลาดสดบางใหญ่นะคะ ใครผ่านมา ที่บางใหญ่อย่าลืมแวะหาด้วยนะคะ นี่ เครื่องมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจอจะแตกนะคะ จะเปลี่ยนแบตนะคะ หรือจะเช็คสภาพเครื่องก็เข้ามาหาช่าง นิวได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ สาขานี้เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ 7 โมงเช้านะคะ
สาขานี้มาเช้าใช่
อยู่ตรงตลาดสดบางใหญ่เลยนะคะ อาคาร2ตรงไปนี่ก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ก็มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ มาหา ช่างมิวได้เลยจ้า มีทั้งเครื่องมือหนึ่งแล้วก็เครื่องมือสองอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่า จะติดฟิล์มจะหูฟังชุดชาร์จนะคะ มีครบหมดเลยนะคะ มีครบหมดเลยนะคะ พร้อมให้บริการค่ะ
มีทุกอย่างครับเกี่ยวกับมือถือครับ
มีทุกอย่างเลยนะคะ แบตของเราก็มีประกัน1 ปีนะคะ แบตประกัน1 ปีมีอมก.
มีอย.
นะคะ
ครับมีอ
มาตรฐานนะ มาตรฐานนะคะ
แบตมีประก
แจ่มๆไปเลัยนะคะ
น
จัดไปค่ะ สวยๆนะคะ เช้านี้ก็3เครื่องแล้วจ้ะ ไหนดูซิใกล้ๆ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว
สภาพมาอย่างนี้
อันนี้สภาพมา อันนี้สภาพที่เสร็จแล้ว
อันนี้คือ
เฮ้ย กดหน่อย กดหน่อย
นี
<laughs> สีสว่ยค่ะ สีสวยนะคะ เงาวิบวับเลยนะคะ จบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ลุงเพชรโฟนสาขา9ค่ะ